ไปเมื่อสักครู่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับลุงคนหนึ่งนะครับไปถูกปืนผูกปืนผูกเป็นปืนดักสัตว์นะครับลั่นใส่ลั่นใส่หมาตายตัวหนึ่งแล้วก็ลั่นใส่มือของลุงเนี่ยมือนี่นิ้วขาดเลยเกือบตายว่าอย่างนั้นไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบก็เลยมาร้องกับสื่อ นี่นะครับผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายทองคำพิมลีนี่คนนี้อายุห้าสิบแปดปีบอกว่ามีนายพรานแอบไปติดตั้งปืนผูกดักสัตว์ใกล้สวนยางพาราของตัวเขาในพื้นที่ของหมู่บ้านเหวนาคำตำบลวังทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิและก็ถูกปืนผูกที่ว่านี้ลั่นถูกหมาตายไปตัวหนึ่งและก็ลั่นมาถูกนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางมือซ้ายของลุงเนี่ยครับเนี่ยหวิดที่จะขาดนะครับเนี่ยนิ้วก็ขาดด้วยแหละนะครับแต่ว่าหวิดที่จะตายเหมือนกัน นายทองคำเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมาขณะที่เขากับญาติญาติ หกเจ็ด คนเนี่ยได้ไปกรีดยางพารานะฮะในสวนยางของตัวเองเนี่ยอยู่ติดกับเทือกเขาพังเหยบริเวณท้ายหมู่บ้านเหวนาคำอย่างที่ว่านี้ ในระหว่างที่พากันกรีดยางได้ยินเสียงปืนดังโป้งขึ้นมาอย่างแรงหนึ่งนัดว่าอย่างนั้นและก็ตามมาด้วยเสียงหมาเนี่ยร้องนะครับอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเขาก็เลยเดินไปดูใกล้ๆก็พบว่าหมาที่ถูกปืนผูกใส่เนี่ยตายแล้วนะครับสักพักก็มีเสียงปืนดังโป้งขึ้นมาสนั่นป่าอีกครั้งหนึ่งบริเวณที่เขายืนอยู่และก็สุดท้ายเขาก็ทรุดฮวบลงไปกับพื้นเลยรู้สึกมึนๆที่มือก็เลยยกมือขึ้นมาขึ้นดูปรากฏว่ามีเลือดไหลนองเลยก็เลยตะโกนเรียกญาติให้มาช่วยออกจากพื้นที่ในขณะนั้นรู้เลยว่าถูกปืนผูกของพรานที่แอบไปติดตั้งลั่นใส่ตัวของลุงว่าอย่างนั้นต่อมาญาติญาติก็ประสานทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ไปตรวจสอบพื้นที่ไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุพบว่าในจุดดังกล่าวเนี่ยมีปืนผูกดักไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยมากกว่าห้ากระบอกเขาก็เลยเก็บรวบรวมเป็นหลักฐานไว้นะครับหลังจากรักษาตัวเสร็จก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักภักดีชุมพลแต่ขณะนี้นะครับไม่มีความคืบหน้าของคดีไม่มีท่าทีว่าตำรวจเนี่ยจะไปจับเจ้าของปืนผูกนะครับมาลงโทษได้ก็เลยมาร้องกับสื่อเพื่อขอความเป็นธรรมเอาฟังเสียงหน่อยนะครับนายทองคำพิมลีครับ
สามนิ้วครับ เดี๋ยวนิ้วเราขอ
อ๋อ
ฝากเตือนคนที่ ผู้เฮ็ดน่ะเนาะ
ครับ
อ่าพวกนายพรานเนี่ย
อืม
บ่ฮู้ว่าจากคนแล้วที่ที่เขาถือเนี่ยบางคนก็ขาขาด
อืม
บางคนก็เสียชีวิต
อืม
ก็อยากฝากถึงว่า คันถือตัวเจ้าของเอง
อืม
เจ้าของเป็นคือผมเนี่ยคือว่าขาขาดเนี่ย
อืม
ผู้ใดเสียหาเลี้ยงครอบครัวเจ้าของขันเป็นเจ้าตัวเจ้าของเอง ผมอยากฝากซ้ำนี่แหละครับ ให้คิดได้หลาย
อืม อืม อือ ๆ อือ
เออที่เขามา
นี่นะครับเนี่ยคุณทองคำยังเกรงว่านะฮะเนี่ยไปแจ้งความไว้นะครับไม่มีความคืบหน้าเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นไปมากกว่านี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งบาดเจ็บนะฮะชาวบ้านก็เสียชีวิตก็มีนะครับเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งอยากจะให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาจัดการตามกฎหมายหน่อย
ครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะคุณพ่อนะคะก็พาลูกสาวอายุแปดขวบเนี่ยนะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแต่ปรากฏว่าในจังหวะหนึ่งเนี่ยรถบรรทุกสิบล้อเฉี่ยวเฉี่ยวลูกสาวที่นั่งมาด้วยเนี่ยบาดเจ็บคุณพ่อหัวร้อนทันทีปุ้งเลยไปสาวหมัดใส่คนขับรถบรรทุกน่วมเลยนะคะเหตุการณ์นี้ต้องได้คนแถวนั้นมาช่วยกันจับแยกไม่อย่างนั้นก็คงจะทุบกันจนแตกอะค่ะนี่คือสภาพของนายพายุนวลจันทึกอายุสี่สิบแปดปีนะะดูคนเจ็บหน่อยนะคะคนขับรถบรรทุก ตาปิดเลยค่ะเลือดออกเต็มเลยนะคะเบ้าตาซ้ายแตกเสื้อผ้าก็มีเลือด เลอะอยู่นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถบนถนนแพร่กษาตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะแล้วก็มีน้องผู้หญิงอายุแปดขวบบาดเจ็บถลอกที่หัวเข่าสองข้างก็ช่วยทำแผลไปแล้วก็ตรวจสอบเพราะว่าอาการไม่สาหัสนะคะแต่ก็ส่งโรงพยาบาลไปรักษาตัว คนเจ็บคือนายพายุเนี่ยให้การบอกว่าเขาขับรถบรรทุกมาตรงนี้ระหว่างเลี้ยวกลับรถเนี่ยคาดว่าไปเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์ เข้านะคะระหว่างกำลังจอดลงมาดูปรากฏพ่อเด็กไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยพอเขาลงมาปั๊บนี่ชกเลย ต่อยเลยแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยห้าม สภาพเขาก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะอะลองฟังเสียงคนขับรถบรรทุกหน่อยค่ะ
ผมยูเทิร์นมาครับ ผมมองแล้วนะแต่เขามายังไงไม่รู้ ผมยูเทิร์นเรียนนี้มาแล้วครับ นี่แหละแล้วก็มาต่อยผม ผมก็ไม่รู้อ่ะ
เขาขึ้นมาต่อยพี่เลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นพี่อยู่บนไหน
อยู่บนรถครับ อยู่หน้าอยู่พวงมาลัยเลยครับ
คือแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ
พี่มาจากทางไหนจะไปไหนอะคะ
ผมยูเทิร์นครับ ผมยูเทิร์น
อยู่มาจากปากน้ำจะ
ใช่จะยูเทิร์นกลับใช่ครับ
ยูเทิร์นมา
พ่อเด็กนี่ไม่อยู่นะคะตอนที่ ตอนที่ทำได้ข้อมูลมาเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือนำตัวไปสงบสติอารมณ์สอบปากคำที่โรงพักนะคะเดี๋ยวก็นัดทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ ก็โมโหแหละรถเฉี่ยวลูกล้มจนกระทั่งเป็นแผลหัวเข่าถลอกนะคะแต่ก็โอ้โหต่อยเขายับเหมือนกันนะคุณพ่อ
ครับ มีชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเขาไปตั้งจุดตรวจยาเสพติดแล้วก็มีรถคันหนึ่งนะฮะรถเก๋งเนี่ยพอเห็นจุดตรวจเจ้าหน้าที่รีบถอยรถอย่างเร็วแล้วก็ขับหนีนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามอย่างกระชั้นชิดเลยนะครับ จากนั้นรถเก๋งขับตกข้างทางครับขับต่อไม่ได้ ส่วนคนขับเนี่ยทิ้งรถหลบหนีไปท่ามกลางความมืดนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการไปตรวจสอบรถเก๋งคันนี้นะครับ คนขับเนี่ยทิ้งรถแล้วนะ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ค้นรถอยู่ปรากฏมีรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยขี่ซ้อนท้ายกันมาพอเห็นเจ้าหน้าที่คนซ้อนท้ายใช้ปืนยิงเปิดทางหนึ่งนัดก่อนเร่งเครื่องหลบหนีไปอีกนะ ไม่รู้เป็นพวกเดียวกันกับคนขับรถเก๋งที่ขับตกข้างทางหรือเปล่านะครับ ต่อมาปรากฏพอตรวจสอบภายในรถเก๋งคันนี้พบโทรศัพท์มือถือเนี่ยหนึ่งเครื่องนะฮะ แล้วก็มีรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังค้นรถอยู่มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาในมือถือ นะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยรับสายครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็หลอกบอกว่าเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะเออเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยรีบมาดูเร็ว
ว่าอะไรเนี่ยใช่ใช่แฟนเขาปะ
นะ แต่ปลายสายเหมือนนกรู้ว่าว่าเป็นเจ้าหน้าที่ล่อให้ไป
อ๋อพี่แล้วคนเจ็บชื่ออะไรครับเนี่ย
จึงไม่ยอมมานะครับ จากนั้นผ่านไปสักพักหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งอะโทรเข้ามาที่มือถือเครื่องนี้
ชื่อภู เขาให้การไม่ได้เลยครับเขา ติดอยู่ ในรถเนี่ยครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนสาวของเจ้าของรถอ่านะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยออกอุบายเลยบอกว่าเนี่ย
ใช่ครับเขาขับรถชนคอสะพานเนี่ยครับ
เนี่ยตอนนี้เจ้าของรถเนี่ยคนขับเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะเขาหมดสติไปแล้วนะ
ก็หมดสติครับให้การไม่ได้เลยผมเลยจะถามว่าเขาคือใครเนี่ย
ไม่รู้สึกตัว เออน้องน้องรู้เปล่าว่าคนขับเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรเออหลอกถามชื่อไง
สวนแตง
ค่ะ
ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยหลงกลเจ้าหน้าที่ฮะบอกหมดเลยนะครับเดี๋ยวดูช่วงนี้นะฮะ
ว่าอะไรเนี่ยใช่ใช่แฟน อ๋อพี่แล้วคนเจ็บชื่ออะไรครับเนี่ยเออเห็นเห็นเขาเมมว่าอะไรเนี่ยใช่ใช่แฟนเขาปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่แล้วคนเจ็บชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อภูค่ะ
ชื่อภูเขาให้การไม่ได้เลยครับเขาติดอยู่ในรถเนี่ยครับ
มาดูหน่อยได้ไหมอะ
อ้าว อยู่ตรงสะพานวิหารแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาขับรถชนคอสะพานเนี่ยครับเดี๋ยวดังนั้นเดี๋ยวให้กู้ภัยเอาเดี๋ยวเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้พ่อเข้าไปดูก่อนก็ได้
ได้ได้เขาชื่อจริงชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้โรงพยาบาลรักษาถูก
ภูภูซ่าสีเนตรค่ะภูซ่านภาวันสีเนตร
ภู ภูสารนภาวันศรีเนตร
สรุปคือ ชื่อภูสารภาวันศรีเนตรอายุประมาณยี่สิบปีนะ นี่ฮะ
ว่าอะไรเนี่ยใช่ใช่แฟนเขาปะ
และแฟนสาวก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้พ่อของนายภูสารนภาวันเนี่ย
พี่แล้วคนเจ็บชื่ออะไรครับเนี่ย
มาที่จุดเกิดเหตุ ผ่านไปสักพักหนึ่งครับมาแล้วครับพ่อมาแล้วพ่อคนขับรถเก๋งฮะชื่อนายเขียวนะ
ชื่อภู เขาให้การไม่ได้เลยครับ ติดอยู
มานึกว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุไงแต่จริงๆไม่ใช่ฮะขับรถหนีเจ้าหน้าที่แล้วตกข้างทาง
่ ในรถเนี่ยครับ
ทางพ่อเนี่ยนะบอกยืนยันว่ารถคันนี้เป็นของลูกจริงนะ จากการสอบถามประวัติผู้เป็นพ่อเนี่ยทราบว่าลูกเคยถูกจับคดียาเสพติดเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน เดี๋ยวลองฟังพ่อหน่อย
นะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นตอนตรงที่
ลูกชายชื่ออะไรครับลุงครับ
ภูซ่าครับ
นามสกุล
นภาไอ้ภูซ่านภาวันที่เนสครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้
นะลูกชายเคยถูกจับคดีอะไรไหมครับ
เคยจับคดียาบ้าครับ
เหรอ นานยังครับ
ว่านาน ได้เดือนนึงออกเพิ่งออกมา
เหรอ เพิ่งออกมา ติดคุกนานไหม
สองปีหรือกี่ปีผมก็ไม่รู้ครับ
นี่นะครับต่อมาทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ให้พ่อเนี่ยเป็นพยานในการตรวจค้นรถและพบซองพลาสติกสีฟ้าอยู่ที่ซอกประตูด้านคนขับเป็นซองเปล่า นะไม่มียาบ้าแต่เขาบอกว่ามีกลิ่นของยาบ้าเนี่ยติดอยู่ที่ซองนะครับ ส่วนที่บริเวณที่พักเท้าฝั่งคนขับนั้นพบยาบ้าอยู่ในซองพลาสติกใสอ่านี่นะฮะ สาเหตุของการหนีนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าที่วางของบนเบาะหลังพบยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่เก็บของที่อยู่ใต้คอนโซลรถพบอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ส่งมา
อ่าเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นี่นะครับ
แล้วก็บอกให้พ่อเนี่ยติดต่อลูกชายนะ ให้มามอบตัว
ค่ะ
นะแต่ไม่รู้จะติดต่อไงว่ามือถือก็ทิ้งไว้อยู่ในรถเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับ